นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตชามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนมโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระภาสีวิระท,ทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปะติชามิเพ่งเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาภิอาภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปะติชามิเพงเพ่ง้า,า้าหาหาลือลือสมปะติตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าภาหาหาลือลือสมปะจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,า,าสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะติามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพ,าพาวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนมโมพุทธยะวิระัทะโยวิรัโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้า้าหาหาลือลือสมปะติตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาบุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,า,าสาวิระอิทโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพ้า้าหาหาลือลือสัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ